ท้าทายดินแดนพระเจ้าตอนที่ 34 สิ่งล่อใจ ริมฝีปากเรียวบางของหวายุ่นถิงอ้าออกเล็กน้อยก่อนที่นางจะจิบน้ำชาลงไปเล็กน้อย ราวกับไม่ต้องเอ่ยคำใดก็สามารถทำให้ผู้คนหลงเสน่ห์นางได้ รอยยิ้มอันแสนหวานประดับอยู่บนใบหน้าของนาง นางกล่าวกับเฉินเซี่ยง นายน้อยนั่งจิบชาก่อนจะเริ่มพูดคุยธุระของเรากันดีหรือไม่ เฉินเซี่ยงเอามือแตะจมูก เขาพลันรู้สึกกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อย เนื่องจากเขาเพิ่งปะมือกับบางคน นอกจากนั้นเขายังเพิ่งสกัดกลั่นเม็ดยาชุบตัว ดังนั้นทั่วทั้งร่างของเขาจึงชุ่มไปด้วยเหงื่อและเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นดิน เขายิ้มพลางกล่าว เจ้าคฤหาสน์หวา เทียบกับความงามภายนอกแล้ว ตัวท่านย่อมเหนือกว่า ข้าแค่ไม่เข้าใจว่าเหตุใด ท่านเจ้าคฤหาสน์หวาถึงต้อนรับข้าอย่างอบอุ่นเช่นนี้ ความรู้สึกเช่นนี้มันทำให้ข้าร้อนรุ่มยิ่งนัก หลังจากกล่าวจบเฉินเซี่ยงสบถอยู่ในใจ ช่างงามยิ่งนัก ไม่นานหลังจากนั้น เพลิงราคะอันเร่าร้อนเผาผลาญบริเวณจุดยุทธศาสตร์ของเขา แม้ว่าภายนอกของเขาจะดูสงบเยือกเย็น แต่ภายในล้วนกระสับกระส่ายเป็นอย่างมาก เขาเคยเห็นเรือนร่างราวกับหยกเนื้อดีของซู่เหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่มาแล้วอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีซู่เซียนเซียนผู้งดงามราวกับนางฟ้าตัวน้อยผู้สูงศักดิ์บริสุทธิ์ไร้มลทินใดๆในโลกใบนี้มาแปะเปื้อน ยังไม่พอ นอกจากนี้เขายังเคยเห็นจักรพรรดินีแห่งจักรวรรดิเฉินปิงเทียนผู้สง่างามจนน่าทึ่ง ต้องยอมรับว่าหวายุนทิงผู้อยู่เบื้องหน้าเขาตอนนี้ดูราวกับเหล่าดอกลิลลี่และดอกกุหลาบที่ผลิบาน ซึ่งลักษณะที่ปรากฏของนางล้วนเทียบได้กับเหล่าสาวงามที่เขาเคยพบเจอมา นายน้อยมีซู่เซียนเซียนแล้ว ท่านย่อมเปรียบได้กับนางฟ้าตัวน้อยที่มากด้วยพรสวรรค์ เช่นนั้นท่านจะยังคิดถึงหญิงสาวเช่นข้าได้อย่างไร วายุนทิงแสร้งทำเป็นน้อยใจ ใบหน้าที่งดงามของนางปรากฏร่องรอยของความอิจฉาให้เห็น เฉินเซี่ยงมิได้มองสาวงามผู้ทรงเสน่ห์เหลือล้นเช่นนางมากนัก เขาดื่มชาอย่างรวดเร็วพร้อมกล่าว ท่านเจ้าคฤหาสน์หวา เข้าเรื่องกันเถอะ ข้าต้องการขายหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี ข้าคิดว่าท่านสามารถให้ราคาที่พึงพอใจแก่ข้าได้ เมื่อหวาหยุนทิงได้ยินเช่นนั้น นางก็มิได้คุกคามทางเพศหนุ่มน้อยผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องอีกต่อไป นางนั่งลงพร้อมกับรินชาให้เขาแล้วกล่าว ท่านทำให้ข้าประหลาดใจ นี่คือหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี และตัวท่านเองก็เป็นนักปรุงยาคนหนึ่ง ท่านไม่รู้หรือไงว่ามันล้ำค่าขนาดไหน ถ้านายน้อยขัดสนเรื่องเงินทอง เช่นนั้นสาวน้อยผู้นี้สามารถให้ท่านหยิบยืมได้ก่อน เฉินเซี่ยงแปลกประหลาดใจ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมนางถึงได้โปรดปรานเขามากนัก เขาจะสามารถทำให้สาวงามร่วมเมืองเช่นนางแสดงท่าทีใกล้ชิดสนิทสนมเช่นนี้ได้หรือ อีกทั้งนางยังให้เขาหยิบยืมเงินอีก มารยาของสตรีช่างร้ายกาจยิ่งนัก ข้าต้องระวังตัวไว้ให้ดี เฉินเซี่ยงตระหนักรู้อย่างเต็มที่ว่าความจริงคืออะไร แต่เขายังกล้าหาญที่จะปฏิเสธ ไม่เป็นไร ข้าไม่ต้องการติดหนี้ใคร หากท่านเจ้าคฤหาสน์ไม่ยินยอมซื้อขายกับข้า เช่นนั้นข้าจะไปหาผู้อื่น เฉินเซี่ยงยืนขึ้น เขาไม่ต้องการถูกล่อลวงโดยสตรีอีกครั้ง เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเขา หวายุนทิงถอนหายใจเล็กน้อย นางจิบน้ำชาพลางจ้องมองอย่างสลดใจ นางกล่าวอย่างแผ่วเบา ในสายตาของผู้อื่น ข้าคือเจ้าคฤหาสน์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ตัวตนที่แท้จริงของข้าย่อมไม่เป็นเช่นนั้น ข้าเป็นเพียงผู้รับใช้คนหนึ่งของนิกายดันเซี่ยงเทาหยวน ด้วยเหตุนี้ข้าจึงถูกเปรียบเทียบว่าเป็นสาวน้อยที่อัจฉริยะและงดงาม ข้าถูกส่งมาที่นี่เพื่อเป็นฉากหน้าในการควบคุมคฤหาสน์สมุนไพรดันเซี่ยง เช่นนั้นสาวงามราวกับเทพธิดาบนสวงสวรรค์เช่นนี้เป็นเพียงผู้รับใช้ สำหรับเฉินเซี่ยงแล้ว นี่ถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ นายน้อยเฉิน ท่านคืออัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือทักษะการปรุงยา ทั้งคู่ล้วนเป็นตัวท่าน แม้จะอยู่ในนิกายผู้ฝึกตน ยังยากที่จะค้นหาใครสักคนเช่นท่าน ข้าจะกล่าวอย่างเปิดเผย ข้าต้องการดึงตัวท่านเข้าสู่นิกายดันเซี่ยงเทาหยวน เช่นนั้นข้าย่อมได้รับรางวัลจากนิกาย และท่านก็สามารถหลุดพ้นจากสถานที่เฮงซวยที่มีปราณวิญญาณเบาบางเช่นนี้ หวาหยุนทิงพึมพำอย่างอ่อนโยน จ้องมองอย่างเวทนาไปยังเฉินเซี่ยง นิกายหนึ่งๆย่อมชักชวนเมล็ดพันธุ์ชั้นดีเข้าสู่นิกายตน สำหรับนิกายดันเซี่ยงเทาหยวนย่อมเป็นสิ่งที่ดี แต่เฉินเซี่ยงกลับรู้สึกไม่แน่ใจบางอย่าง ท่านหมายความว่าเมื่อท่านนำข้าเข้าสู่นิกายแล้ว ท่านจะได้รับผลประโยชน์บางอย่าง ท่านดูไม่เหมือนผู้รับใช้ ข้ารู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของท่านอย่างน้อยๆก็อยู่ระดับ8ของขอบเขตนักสู้ หวาหยุนทิงเอนตัวพิงกับเก้าอี้เล็กน้อย นายน้อยเฉินมีสายตาที่เฉียบคมยิ่งนัก ข้าจะบอกความจริงแก่ท่าน หลังจากที่เข้าสู่นิกายดันเซี่ยงเทาหยวน ข้าจะได้รับรางวัลก็ต่อเมื่อท่านกลายเป็นศิษย์แท้จริงของนิกาย เนื่องจากมีอัจฉริยะมากมายที่ไม่สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตนักสู้แท้จริง ข้าเคยเห็นอัจฉริยะเหล่านั้นนับไม่ถ้วน เฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้มเยาะ เช่นนั้นท่านสมควรหลอกลวงผู้คนมามากแล้ว วาหยุนทิงบุ้ยปากน้อยๆของนาง ข้าไม่เคยโกหกพวกเขา พวกเขาเข้าสู่นิกายดันเซี่ยงเทาหยวนด้วยความสมัครใจ และมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อพวกเขา เฉินเซี่ยงส่ายศีรษะพร้อมกล่าว ข้าไม่ต้องการเข้าสู่นิกายดันเซี่ยงเทาหยวน ข้าต้องการเข้าสู่นิกายยอดนักสู้ ว่าหยุนทิงกล่าวอย่างสบประมาท นิกายยอดนักสู้ นายน้อยเฉิน ท่านก็รู้ว่าในบรรดาทั้ง8นิกาย การเข้าสู่นิกายยอดนักสู้เป็นสิ่งที่ยากที่สุด ไม่ต้องกล่าวถึงพรสวรรค์ของท่าน ตราบใดที่ท่านยังไม่ผ่านการทดสอบของพวกเขา ท่านย่อมไม่สามารถเข้าสู่นิกายของพวกเขาได้ สายตาของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนเป็นเฉียบคม เขากล่าว นี่เป็นสิ่งที่ท้าทาย ว่าหยุนทิงย่นจมูกของนาง พลางกล่าวด้วยความโกรธ คนโง่ ท่านมีข้าเป็นผู้แนะนำให้เข้าสู่นิกายดันเซี่ยงเทาหยวน แต่ท่านกลับไม่ต้องการ ท่านกำลังจะเข้านรกอย่างนิกายยอดนักสู้ และท่านจะเสียใจในภายหลัง เรื่องเสียใจเป็นปัญหาของข้า ขอบคุณท่านเจ้าคฤหาสน์หวาที่เป็นกังวล เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อย หวาหยุนทิงขบริมฝีปากแดงระเรื่อของนาง พลางจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความไม่พอใจ นางพึมพำ อย่าเรียกข้าว่าเจ้าคฤหาสน์หวา ข้าเป็นเพียงสาวใช้ ข้าไม่คู่ควรกับสถานะเช่นนั้น นับแต่ท่านรู้ว่าข้าเป็นใคร อย่ายกย่องให้เกียรติข้าถึงเพียงนั้น เพียงแค่เรียกข้าว่าหยุนทิง มิเช่นนั้นข้าจะไม่ขายเม็ดยาใดๆให้กับตระกูลเฉินของท่าน ก่อนหน้านี้ นางสามารถทำให้ผู้อื่นหลงเสน่ห์นางได้ชั่วกัปชั่วกาลด้วยเสน่ห์อันหาที่เปรียบไม่ได้ของนาง ตอนนี้นางกลายเป็นสาวน้อยผู้โกรธเกรี้ยว ซึ่งทำให้เฉินเซี่ยงหัวเราะออกมาโดยไม่ตั้งใจ หยุนทิง ตอนนี้เราจะเริ่มพูดคุยเรื่องหญ้าวิญญาณโลหิตพันปีกันได้หรือยัง หวาหยุนทิงดื่มน้ำชาสองถ้วยรวด หลังจากความโกรธเกรี้ยวภายในใจของนางเลื่อนหายไป นางกล่าว เฉินเซี่ยง เมื่อเจ้ายืนยันที่จะขาย ข้าจะไม่กล่าวให้มากความ เจ้าคือคนโง่อย่างแท้จริง ไม่เพียงเจ้าจะต้องการขายหญ้าวิญญาณล้ำค่า แต่เจ้ายังปฏิเสธคำเชิญข้า ซูเซียนเซียนผู้เป็นที่รักใคร่ของสวงสวรรค์ เหตุใดนางจึงเพ้อฝันถึงคนโง่งมเช่นเจ้า ด้วยที่นางกล่าว ใบหน้าที่งดงามของนางพลันเปลี่ยนเป็นความโกรธ ซึ่งต่างจากความมีเสน่ห์ก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง เมื่อมองนาง เฉินเซี่ยงแอบชมเชยนางอยู่ภายในใจ ถ้านางรู้ความจริงเรื่องนี้ นางคงจะโกรธเขามากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าเจ้าร้อนเงินขนาดนั้น ถ้าเจ้าต้องการ ข้าสามารถให้เจ้ายืมได้บางส่วน แม้ข้าจะเป็นเพียงสาวใช้ แต่ข้าก็ยังมีเหรียญวิญญาณมากมาย ข้าสามารถนำเหรียญวิญญาณของคฤหาสน์สมุนไพรดันเซี่ยงออกมาได้อย่างอิสระ แม่นาง เจ้าช่างเยินเยอะเสียจริง บอกราคาข้ามาได้แล้ว ข้าไม่ต้องการหยิบยืมเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวพลางขบริมฝีปาก หวาหยุนทิงกล่าวอย่างชวนทะเลาะ 400,000 เหรียญวิญญาณ เฉินเซี่ยงพอใจกับราคานี้ เขาพยักหน้าพร้อมกล่าว ข้าต้องการซื้อสมุนไพรวิญญาณบางอย่างด้วย เฉินเซี่ยงนำรายการสมุนไพรออกมาพร้อมกับหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี หวาหยุนทิงถอนหายใจหลังจากที่ได้รับหญ้าวิญญาณโลหิตพันปี ถ้าเจ้าเข้านิกายดันเซี่ยงเทาหยวนและกลายเป็นศิษย์แท้จริงได้ ข้าย่อมสามารถเป็นผู้รับใช้ของเจ้า เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะเป็นของเจ้าตลอดไป คิ้วของเฉินเซี่ยงเลิกขึ้นสูง นั่นเป็นสิ่งที่ล่อใจอย่างยิ่ง แต่เขาปฏิเสธ สาวน้อยเช่นเจ้าจะต้องอิจฉาเซี่ยนเซี่ยน หวาหยุนทิงแลบลิ้นแล้วกล่าว เลือกคนโง่เช่นเจ้าไม่ต่างอะไรกับเลือกคนตายไปแล้ว อย่าให้ถึงทีข้าบ้าง ขนาดมองหวาหยุนทิงบิดเอวจากไป เฉินเซี่ยงถอนหายใจยาว ในเวลานั้นซู่เหมยเหยาพลันหัวเราะออกมา นี่คือเหยาจิ้งน้อยที่น่าหวาดกลัว ถ้านางสามารถทำให้เจ้ากลายเป็นศิษย์แท้จริงได้ นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ดีอย่างมาก เจ้าสมควรรู้ว่าภายในนิกายเหล่านั้นศิษย์แท้จริงนั้นมีสถานะสูงส่งอย่างมาก เหตุใด เฉินเซี่ยงถาม เป่ยโยวโยวกล่าว ก็ง่ายๆ เนื่องจากศิษย์แท้จริงอยู่ในขอบเขตนักสู้แท้จริง หรือเหนือกว่านั้น แม้ว่านิกายเหล่านั้นจะมีขนาดใหญ่และมีศิษย์มากมาย แต่ศิษย์แท้จริงนั้นกลับมีไม่มาก และศิษย์แท้จริงเหล่านั้นย่อมเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งทั้งหมดของนิกาย เอาล่ะครับ ก็จบกันไปอีกตอนแล้วสำหรับการผจญภัยของเฉินเซี่ยง ในท้าทายดินแดนพระเจ้า ลิขสิทธิ์แท้ของ novelrealm สำหรับครั้งนี้ข้าน้อยคงต้องขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ